อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวในวิดีโอนี้เนี่ยลุงแมวก็จะมาทำการรีวิวข้อมูลของ mod Augment ใหม่ล่าสุดทั้ง สี่ ใบนะครับ ที่เพิ่งได้ถูกนำเข้ามาภายในเกม พร้อมๆกันกับอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เวอร์ชัน ยี่สิบสี่จุดสองจุดเจ็ด นะครับผม เดี๋ยวความสามารถของ mod แต่ละใบจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่ mod ใบแรกเลยนะครับ ก็คือ mod ที่มีชื่อว่า Venari Bodyguard นะครับ ซึ่งเป็น mod Augment เสริมความสามารถสกิล Venari ของตัวละครโครานะครับ หรือว่าสกิลน้องแมวนั่นเองนะครับ ซึ่งความสามารถที่เขียนเอาไว้ใน mod ใบนี้เนี่ยก็คือ มันบอกว่าเวลาที่ตัวละครโคราของเรานะครับ ได้รับความเสียหายใดๆก็ตามที่ทำให้ถึงให้ถึงแก่ความตายนะฮะ ตัว Venari หรือว่าน้องแมวของเราเนี่ยก็จะตายแทน ซึ่งหลังจากที่น้องแมวตายปุ๊บเนี่ยตัวละครโคราของเราก็จะกลายเป็นอมตะเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น สาม วินาทีด้วยกัน แล้วก็จะได้รับค่าพลังชีวิตฟื้นฟูกลับคืนมาทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากค่าพลังชีวิตสูงสุด แล้วก็เวลาที่ใส่ mod ใบนี้เข้าไปแล้วเนี่ย cooldown skill ของ Venari นะฮะหลังจากที่มันตายเนี่ยก็จะถูกเพิ่มขึ้นไปนะครับจากเดิมที่มีอยู่ สี่สิบห้า วินาที กลายไปเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ วินาทีแทนนะครับ ซึ่งในระหว่างที่ไอ้เจ้า Venari หรือว่าน้องแมวตายอยู่เนี่ยเราจะไม่สามารถกด skill อีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการ respawn หรือว่าเรียกน้องแมวกลับมาใหม่ได้นะครับ แล้วก็ระยะเวลาตรงนี้เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ วินาทีเนี่ยจะสามารถถูกลดลงไปได้นะครับ ด้วยการฆ่าศัตรูนะครับ โดยศัตรูทุกๆหนึ่งตัวที่ที่ตายลงนะฮะจากการฆ่าด้วยตัวของโคราเนี่ยจะทำให้ระยะเวลา cooldown ลดลงไปทั้งสิ้น สี่ วินาทีต่อหนึ่งตัวนะครับผม โอเคทีนี้เดี๋ยวเราลองไปพิสูจน์กันนะครับว่ามันเป็นจริงอย่างที่ลุงแมวอ่านหรือเปล่านะครับสำหรับความสามารถของ mod ใบนี้นะครับ ในบิวก็คือมีแค่ mod Venari Bodyguard ใบเดียวนะครับกับ Vitality ส่วนค่า status ต่างๆ ก็คือยังเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไป โอ้ยตกใจอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ยอ่ะตีฉันหน่อย ฉันอยากโดนตี ดูที่ดูที่เลือดเอาไว้นะ เห็นไหมดูที่เลือดนะ จะตายแล้วอีกทีนึง โบ๊ะเห็นไหมแล้วก็เป็นอมตะนะครับสามวินาที ส่วนน้องแมวโคร่าไม่ใช่น้องแมวโบโคร่าน้องแมว Venari ของลุงแมวนะ ตอนนี้เรียบร้อยนะฮะสีมองเท่งไปแล้ว แล้วก็ดูระยะเวลาที่มันตรง skill เห็นไหมด้านล่าง skill ตรงเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตอนในในไลฟ์ไม่ใช่ในไลฟ์ในคลิปจะขยายขึ้นมาให้ดูนะฮะ มันนับถอยหลังระยะเวลาอยู่นะฮะจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ วินาทีตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ วินาทีแล้วนะครับ ก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะฮะ อ่ะ ตามที่มันบอกเลยก็คือน้องแมวตายแทนนะครับ ส่วนโคร่าเป็นอมตะสามวิ แล้วก็หลังจากนั้นน้องแมวก็จะ respawn ใช้เวลาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ วินาทีนะครับ ทีนี้ข้อสมมติฐานแรกนะครับ เราจะมาดูกันว่าค่า duration มีผลต่อระยะเวลาในการ respawn ของตัว Venari หรือเปล่านะครับอ่ะสังเกตดูนะครับ ค่า duration ของลุงแมวตอนนี้กลายเป็น สามร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับนะเดี๋ยวดูว่าระยะเวลานะสังเกตที่มุมขวาล่างของจอนะครับ ว่าระยะเวลาหลังจากที่น้องแมวตายมันเพิ่มขึ้นไหมไอ้มันลดลงไปนะฮะ นี่นะครับ เรียบร้อยน้องแมวตายแล้ว ระยะเวลายังคงเท่าเดิมนะครับ ก็คือจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วินาทีเท่าเดิม ระยะเวลาในการ respawn เดี๋ยวลองฆ่าศัตรูดูบ้างนะครับว่าระยะเวลาจะลดลงไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูที่ระยะเวลานะ ดูนะ นี่ เหมือนเดิมนะฮะ หนึ่งตัวฆ่าหนึ่งตัวลดสี่วินาทีนะครับ ก็คือตรงตามที่มันบอกเลยนะ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถสรุปได้ว่าค่า power duration ของตัวละครโคร่านะครับ ไม่มีผลใดๆ กับความสามารถของ mod ใบนี้นั่นเองนะครับ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือค่า power strength นะครับ ไม่มีผลต่อการรีเลือดหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวลองดู นี่นะ strength สองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าหลังจากที่เวเนรี่ตายปุ๊บ ค่าพลังชีวิตจะฟื้นฟูกลับขึ้นมาเป็น เก้าร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมหรือเปล่า อ่ะ สังเกตที่เลือดนะ สังเกตที่เลือดดีๆนะว่ามันจะฟื้นฟูกลับขึ้นมาเป็น เก้าร้อยยี่สิบห้า เปล่า โอเคนะครับ สี่ร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ฮะ เอ้ยไม่ สี่ร้อยหกสิบสอง หน่วยนะครับ แปลว่าค่า power strength ไม่มีผลต่อการฟื้นฟูค่าพลังชีวิตกลับขึ้นมานะครับ แปลว่า mod ใบนี้ค่า status ของโคร่าไม่มีผลใดๆกับ mod ใบนี้ทั้งสิ้นนะครับ เป็นอันจบนะครับผม อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปคร่าวๆก่อนนะครับ เกี่ยวกับความสามารถของ mod ใบนี้ ถ้าถามลุงแมวว่า mod ใบนี้เนี่ยโอเคไหมนะฮะ ส่วนตัวลุงแมวนะคิดง่ายๆก่อนนะฮะ เราจะต้องเสียช่อง mod เข้าไปหนึ่งช่องนะฮะเพื่อที่จะใส่ mod ใบนี้เข้าไป ความสามารถของมันก็คือ อย่างที่เห็นนะฮะก็คือตายแทนโคร่านะครับผม นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ข้อเสียที่ต้องจ่ายให้มันกับมันกับ mod ใบนี้ก็คือ พอเวลาเวนารี่ตายปุ๊บ เราจะไม่สามารถ summon มันขึ้นมาได้ทันทีนะครับต้องจะต้องรอจนกว่าระยะเวลาในการ cooldown ในการ respawn ของมันจะกลายเป็นศูนย์นะฮะมันถึงจะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นข้อเสียที่แบบลุงแมวคิดว่า ไม่ไม่โอเคเลยสำหรับ mod ใบนี้เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นฟันธงได้เลยครับสำหรับลุงแมวนะ อันนี้ความคิดเห็นของลุงแมวอย่างเดียวนะ ลุงแมวว่า mod ใบนี้เนี่ยยังไม่โอเค ไม่โอเค ไม่ผ่านไม่ผ่าน ถือว่าเป็น mod ที่แบบไม่คุ้มค่ากับการเสียสละช่องใดช่องหนึ่งในตัวละครของเรานะ เพื่อใส่มันเลยนะครับ อ่ะจบนะครับสำหรับ mod ใบแรกสำหรับ mod ใบที่สองนะครับ มีชื่อว่า Desiccation's Curse นะครับผม เป็น mod Augment เสริมความสามารถของ skill Desiccation ของ Inaros นะครับ ซึ่งความสามารถของ mod ใบนี้เนี่ยก็คือจะทำให้เวลาที่ Inaros ทำการฆ่าศัตรูนะครับที่กำลังติดสถานะ blind หรือว่าตาบอดจาก skill หนึ่งของมันอยู่เนี่ย ด้วยการทำ finisher attack เท่านั้นนะครับ ก็คือเข้าไปแบบกด X แล้วก็ใช้อาวุธ melee โจมตีฆ่าศัตรูเนี่ย จะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับที่ศัตรูที่ตายลงเนี่ยจะทำการสร้าง Sand Shadow หรือว่าร่างเงาที่เป็นแบบเป็นทรายขึ้นมานะครับ ทีนี้เราจะมาลองดูกันนะครับว่าที่มันบอกไว้นั้นจริงหรือเปล่าอ่ะดูนะ อันนี้ใส่ mod ไปแล้วนะครับ อ่า นี่ฮะตัวแรกทรายขึ้นมานะ ตัวที่สองนะฮะ นี่สามตัว นี่ฮะร่างทรายก็ช่วยเราตีนะฮะ ช่วยเราตีมอน ตามนี้ ตายแล้วหนึ่งตัวนะฮะ สองตัว สามตัว อืม อ่ะโอเค เท่าที่ลุงรู้มานะครับ ก็คือร่างทรายหรือว่า Sand Shadow เนี่ย จะมีระยะเวลาในการคงอยู่ทั้งสิ้น สิบห้า วินาทีนะครับ แล้วก็จะสามารถสร้างได้พร้อมๆกันสูงสุดเพียงแค่ สาม ตัวเท่านั้นนะครับผม ค่า power strength มีผลต่ออัตราการสร้าง Sand Shadow หรือเปล่านะครับ ค่า strength ของลุงแมวกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูกันว่า ถ้าเกิดว่ามันติดทุกตัวเนี่ย แปลว่า strength มีผลต่อการ summon ละ มา ตัวแรก เกิด สอง ไม่เกิด อ่า นี่ไง สาม อ่า ไม่เกิดเว้ย โอเค โอเค สรุปได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นค่า power strength นะครับ ไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นต่อโอกาสในการสร้าง Sand Shadow นะครับ ต่อมานะครับ ค่า duration มีผลต่อระยะเวลาในการคงอยู่ของ Sand Shadow หรือเปล่านะฮะ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะลองดูก่อนแบบ duration ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ จับเวลาพร้อมๆกันเลยนะฮะ ว่ากี่วินาที ดู อ่า นับเวลาจับเวลาพร้อมๆกันนะฮะ ดูนะ ดูนะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อ่า นี่ครับ ลุงจับเวลาได้นะฮะ อ่า มัน convert ว่ะ invert อ่ะ สิบสี่ นะฮะ สิบสี่จุดแปดห้า ก็ตีต่างว่ามันมา สิบห้า แล้วกัน เพราะว่ามันเหลื่อมล้ำไปนิดนึง เวลาที่ลุงกดมันไม่เท่ากับตอนที่เสกออกมา ทีนี้เดี๋ยวลองเพิ่มระยะเวลา duration นะครับ นี่นะฮะ duration ของลุงแมวเป็น สองร้อยห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แปลว่าถ้าเกิดนานกว่า สิบห้า วินาที แปลว่า duration มีผลนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวลองใหม่อีกทีนึง อ่ะ เดี๋ยวดูนะ อ่ะ เกิดมาแล้วกระจับเวลาแล้วนะตอนนี้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สี่ เห็นไหม จบนะครับ ข้อสมมติฐานของเรานะฮะ ที่เราตั้งไว้ก็คือค่า duration นะครับ ไม่มีผลต่อระยะเวลาในการคงอยู่ของ Sand Shadow นะครับ นั่นก็แปลว่าค่า status ต่างๆ ในตัว Inaros นะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่า power range ค่า duration หรือว่าค่า strength นะครับ ไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นต่อความสามารถจาก mod ใบนี้นะครับผม ต่อมาเรื่องของความน่าใช้งานของ mod ใบนี้เนี่ย เราต้องมานั่งวิเคราะห์ก่อนเนาะ เราจะต้องสูญเสียช่อง mod หนึ่งใบ เพื่อที่จะใส่ mod ใบนี้เข้าไปถูกปะ จริงๆแล้วอินาลอสส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะต้องบิวไปที่ความถึกถูกไหมเน้นเลือดเน้นเกราะอะไรเป็นหลักอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ skill สี่ก็จะเน้นไปที่การใช้งานเพื่อเอามาคอยคุมตัวเองเพิ่มเกราะเฉยๆ skill สาม skill สองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยใช้อยู่แล้วนะฮะก็จะมี skill หนึ่งที่แบบได้ใช้บ้างเอาไว้ ซี ซี มอนหรือว่าเอาไว้แบบ blind ศัตรูเพื่อฆ่าศัตรูทิ้งด้วยเอ่อ finisher attack อะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือมาถามกันก่อนว่าไอ้ร่างทราย Shadow Sand Shadow ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่านะฮะอย่างแรกเลยคืออย่างที่รู้ๆกันว่า เอ ไอ เกมนี้เนี่ยแม่งโคตรกาก คือกากมากบอกเลยนะฮะเพราะฉะนั้นการเอาไปใช้งานหรือว่าการหวังผลในเรื่องของ เอ ไอ ว่ามันจะช่วยเราฆ่าศัตรูได้เนี่ยคือเลิกหวังเลยนะฮะ damage ของสร้างร่าง Sand Shadow เนี่ยไม่สามารถฆ่าศัตรูตัวอื่นได้แน่นอนนะครับทีนี้ในเรื่องของการแท้ง ลุงคิดว่ามันก็พอได้นะแต่แต่ต้องคิดอย่างนี้ครับอินาลอสแม่งถึกอยู่แล้วคือถ้าใครทำมันแบบ full build เนี่ยแล้วก็มี Arcane Grace หรือว่ามี Adaptation อะไรทุกอย่างเนี่ยคือบอกเลยว่าปกติอินาลอสก็แทบจะไม่ตายอยู่แล้วถ้าคิดถึงในเรื่องของการเอา Sand Shadow มา tank เนี่ยก็ต้องเป็นแบบสเกลมอนระดับเวลสองร้อยขึ้นไปอ่ะซึ่งกว่าจะไปถึงสเกลระดับนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีใครเล่นอยู่แล้วถูกปะนานๆทีที่แบบจะแบบมาเล่นกันนะคือเอาง่ายๆถ้าเกิดจะหวังพึ่งการ tank จาก Sand Shadow นะลุงว่าไปใส่อย่างอื่นแล้วก็เน้นฆ่าศัตรูไวๆน่าจะ work กว่ากันเยอะเลยเพราะว่าปกติอินาลอสมันก็ถึกกว่าอยู่แล้วนะฮะยังไงคงไม่มีใครแบบมายืนโง่แบบยืนแทงมอนแบบว่าเป็นนานๆเป็นแบบสิบวิยี่สิบวินาทีหรอกแค่แบบห้าวินาทีไม่ตายลุงว่าก็โอเคแล้วนะฮะอีกอย่างนึงที่สำคัญเลยนะฮะที่ลุงคิดว่า mod ใบนี้ไม่จำเป็นนะก็คือร่าง Sand Shadow เนี่ยมันสามารถอยู่ได้แค่สิบห้าวินาทีเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นด้วยหลายๆอย่างที่ลุงแมวพูดไปเนี่ยลุงแมวเลยสรุปเอาอย่างนี้เลยกันนะครับสำหรับคนอื่นลุงไม่รู้ว่าดีไหมสำหรับลุงนะฮะลุงถือว่า mod ใบนี้แม่งโคตรเปลืองช่องจริงๆเพราะฉะนั้นเป็นลุงลุงไม่ใส่นะลุงว่า mod ใบนี้คือ junk เลยแหละใครชอบก็ใส่แล้วกันนะลุงไม่ว่าแต่ว่าถามลุงลุงไม่ใส่เว้ย <laughs> ตามนั้น อ่ะจบนะครับสำหรับ Inaros นะครับ สำหรับ mod ใบที่สามนะครับมีชื่อว่า Spectrosiphon นะครับซึ่งเป็น mod Augment ที่ช่วยเสริมความสามารถให้กับ skill Spectrate ของตัวละครการ่านะครับผมโดยความสามารถของ mod ใบนี้เนี่ยได้เขียนอธิบายเอาไว้ว่าศัตรูทุกตัวที่ตายในระยะรัศมีของ skill Spectrate นะครับผมจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำการ drop energy orb หรือว่าก้อน energy นะครับที่มันจะเพิ่ม energy ให้เรา ยี่สิบห้า หน่วย เท่านี้เองนะความสามารถมีอยู่เท่านี้เองนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าเป็นจริงอย่างที่เขาว่าไหมนะครับ สังเกตที่พื้นนะฮะลุงจะจัดการเก็บกวาดก่อนนะอ่ะโอเคที่พื้นตอนนี้ไม่มี ไม่มี energy orb อยู่ที่พื้นเลยนะครับ อย่างแรกเลยเราจะพิสูจน์ก่อนก็คือเราจะลองยิงไปแบบไม่ต้องใช้ skill สามนะฮะลองดูว่าปกติแล้วอัตราการ drop energy เนี่ยมันเยอะขนาดไหนนะฮะ ดูนะ หนึ่งก้อนเท่านั้นนะครับที่เห็นนะฮะหนึ่งก้อนเท่านั้น ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างน้อยอ่ะ ทีนี้ลุงแมวจะใส่ mod ใบนี้เข้าไปในบิวนะฮะ นี่นะครับ Spectrosiphon เดี๋ยวลองดูว่ามันจะ drop เพิ่มขึ้นไหมแปดตัวนี้นะฮะ อ่ะโอเค ใช้ skill คุม อ่ะคุมครบนะฮะดูนะ ทั้ง แปด ตัวอยู่ในระยะของ skill สามนะฮะเดี๋ยวลองยิงดูนะครับ ว่าจาก สาม อันจะเพิ่มขึ้นจากเดิมเยอะไหมนะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันเว้ยเฮ้ย นี่รอบแรกนะครับ ทดสอบรอบแรกเท่านั้นนะฮะ อ่ะ ต่อมานะฮะ เราจะลองพิสูจน์ดูว่าค่า power strength มีผลต่ออัตราการ drop energy หรือเปล่า โดยเราจะทำการเพิ่มค่า strength ของ Gara นะครับ ขึ้นไปเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ดูนะ strength สองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ แล้วก็โอกาสออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แปลว่าตอนนี้ถ้าเกิดมีผลจริงเนี่ย โอกาสออกจะต้องกลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ศัตรู แปด ตัวจะต้อง drop ก้อน energy ขึ้นมาทุกตัวนะครับ ถ้าเกิดว่า strength มีผลจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะหมู่หรือจ่าเฮ้ยวืดโบะและยิง เหมือนเดิมนะฮะ ออกแค่สองก้อนเท่านั้นนะครับ สามก้อนดีไม่ใช่สองก้อนนี่นะฮะ แปลว่าฟันธงได้เลยนะครับว่าค่า power strength ไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นต่อความสามารถของ mod ใบนี้นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาสรุปกันนะครับว่า mod ใบนี้มันดีหรือเปล่า อย่างแรกเลยนะครับ เราจะต้องเสียช่อง mod หนึ่งใบ เพื่อที่จะใส่ mod ใบนี้เข้าไป ซึ่งสิ่งที่ได้มาก็คือเวลาศัตรูตายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเราฆ่าเอง หรือว่าเพื่อนของเราฆ่าก็ตามนะครับ ศัตรูที่ตายในวงของ skill นี้เนี่ยจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะ drop ก้อน Energy นะครับผม ถ้าพูดถึงในแง่ของการที่เอามาฟื้นฟูค่า Energy ให้กับเพื่อนร่วมทีมหรือว่าตัวเราก็ตามเนี่ยลุงแมวว่ายังเทียบกับ Trinity ไม่ได้นะฮะ หรือเอาง่ายๆ เทียบกับ Hero เนี่ยลุงว่า Hero ยังสามารถช่วยได้มากกว่าอีกนะฮะ ถ้าเกิดจะเรื่องของการแบบว่าเก็บ Energy ออกเพื่อมา re Energy นะ ยังไม่ work เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดพูดถึงในแง่ของการที่มันสามารถสร้างก้อน Energy Orb ขึ้นมาได้นะครับ เพื่อที่จะทำ combo กับความสามารถต่างๆ อย่างเช่น Arcane Energize Arcane Eruption หรือว่า Mod Energy Conversion เนี่ย ตรงนี้ลุงว่าโอเคนะ เพราะว่าตอนนี้ตัวละครในเกมเนี่ยยังไม่มีตัวไหนนะครับที่สามารถสร้างโอกาสในการ drop Energy Orb ได้มากเท่ากับตัวของแกร่านะครับ แต่อย่างที่บอกคือตัวละครแกร่าเนี่ยมันสามารถเอาไปเล่นทำประโยชน์ได้ดีกว่าที่จะต้องเอามาเล่นเป็นสาย sup ให้เพื่อนฆ่าเอา Energy Orb อะคิดออกไหม เพราะฉะนั้นส่วนตัวลุงแมวลุงแมวคิดว่าณตอนนี้เนี่ยในแง่ของการเอาไปใช้ประโยชน์เนี่ย mod นี้ยังไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะแต่แต่แต่ในอนาคตนะครับ ถ้าเกิดว่ามีความสามารถบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับ Energy Orb ซึ่งจำเป็นต้องใช้ Energy Orb จำนวนมากๆเนี่ยลุงว่าการเอาแกร่าบิวนี้นะไปทำ combo ด้วยเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบ work มากๆเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ลุงแมวว่ายังไม่ผ่านครับผม ผ่านไปก่อนนะสำหรับความสามารถของ mod ใบนี้สำหรับลุงแมวนะฮะอ่ะโอเค จบนะครับสำหรับ mod Spectrosiphon ของแกร่าสำหรับ mod ใบสุดท้ายนะครับ มีชื่อว่า mod Molecular Fission นะครับ ซึ่งเป็น mod Augment เสริมความสามารถ skill Molecular Prime ของตัวละครโนวานะครับสำหรับความสามารถของ mod ใบนี้เนี่ยก็คือจะทำให้ศัตรูตัวใดก็ตามที่กำลังติดสถานะจาก skill Molecular Prime อยู่เนี่ยเวลาที่ถูกฆ่าตายไม่ว่าจะถูกฆ่าตายด้วยตัวละครของเราเอง หรือว่าตัวละครของเพื่อนก็ตามนะครับ จะทำให้ชาร์จของนูสตาร์นะครับหรือว่า skill หนึ่งของเราเนี่ยที่เรียกขึ้นมาเนี่ยถูก restore กลับขึ้นมาทั้งสิ้น สองชาร์จนะครับ ก็คือใส่เข้าไปเนี่ยไม่ว่าคุณจะมีค่า status ยังไงก็ตามเนี่ยหนึ่งตัวจะเพิ่มสองชาร์จของสกิล Null Star ที่มีอยู่นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับมาลองมา test ดูกันว่ามีผลจริงหรือเปล่า โดยที่ลุงแมวจะใช้ test เนี่ยก็คือ build นี้นะ build Slow Nova นะครับผม Slow Nova ของลุงแมวตามนี้เลยนะฮะแล้วก็ใส่ mod Molecular Fission เข้าไปนะครับ ดูที่ ability นะฮะตอนนี้ Null Star ของลุงแมวจะมี maximum charge ได้สูงสุดอยู่ที่ สิบห้า หน่วยนะฮะสิบห้า สิบห้า ชาร์จโอเคเริ่มแรกเลยคือลุงแมวจะทำการเสก Null Star ออกมาก่อนนะสังเกตที่มุมขวาล่างเอาไว้นะครับของจอไว้นะฮะนี่นะฮะมันจะเขียนไว้ว่า สิบห้า เอ็กซ์ นะครับผมตอนนี้ก็คือมี สิบห้า ชาร์จละต่อมาก็คือเราจะทำการเสกศัตรูขึ้นมานะฮะแล้วลองไปให้ Null Star จัดการมันก่อนนะฮะลดมันทิ้งก่อนอ้าวเอาไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะลองทดสอบจากการที่แบบว่า Null Star ชาร์จหายไปก่อนโอเคตอนนี้ Null Star ชาร์จนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่เจ็ดจากทั้งหมดสิบห้าหน่วยนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่าถ้าเกิดศัตรูติดสถานะ Prime แล้วเราฆ่าเนี่ยจำนวนชาร์จของสกิล Null Star จะเพิ่มจริงไหมนะครับอ่ะใช้สกิลไปก่อน Molecular Prime นี่นะฮะศัตรูก็จะค่อยๆโดนผลจากสถานะนี่ฮะเห็นไหมศัตรูที่ติดสถานะอยู่จะขึ้นมาเป็นคล้ายๆกับออร่าขึ้นมารอบๆตัวนะกระพริบอยู่นะฮะอ่ะเดี๋ยวดูที่ชาร์จนะตอนนี้มีเจ็ดชาร์จนะเดี๋ยวลองฆ่าตัวแรกดูก่อนว่าได้กี่ชาร์จนะครับตัวแรกนะฮะยิงเก้าชาร์จนะครับผมตัวที่สอง สิบเอ็ดชาร์จนะครับอ่าตัวที่สาม สิบสามชาร์จตัวที่สี่ สิบห้าชาร์จอันนี้คือ maximum แล้วนะเดี๋ยวลองฆ่าต่อว่าจะเพิ่มเพิ่มมากกว่านี้หรือเปล่านะฮะอ่าเหมือนเดิมนะฮะสิบห้าชาร์จนี่ตายสองตัวเลยนะเช่นกันนะสิบห้าชาร์จเหมือนเดิมและเรียบร้อยนะครับสิบห้าชาร์จนะครับแปลว่าที่มันกล่าวมานั้นถูกต้องแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาดูค่า strength ดีกว่าว่ามีผลหรือเปล่านะครับ build Speed Nova นะครับเห็นไหม strength จะอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมแล้วลองมาดูนะครับจำนวนชาร์จมีเท่าไหร่สูงสุดจำนวนชาร์จสูงสุดอยู่ที่สิบสี่นะครับคือจำนวนชาร์จของสกิล Null Star เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับค่า strength อยู่แล้วนะครับมันขึ้นอยู่กับค่า power duration ที่มีอยู่ในตัวของ Nova นะฮะอ่ะทีนี้เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าจำนวนชาร์จสิบสี่ชาร์จใช่ไหมอ่ะเรียกมาแล้วสิบสี่ชาร์จนะครับกับค่า power strength สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะจะทำให้มันรีกลับขึ้นมาทีละสอง สองหน่วยสองชาร์จหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวลองดูกันเดี๋ยวรอให้ศัตรูมันโดนนี้ครบกันอ่ะโอเคตอนนี้นะฮะชาร์จของลุงแมวจะสกิล Null Star ของลุงแมวนะฮะเหลืออยู่แค่สี่ชาร์จเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวลองใช้สกิล Molecular Prime ไปก่อนเดี๋ยวรอศัตรูมันติดสถานะก่อนโอเคติดสถานะแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับอ่าเห็นไหม หก เอ็กซ์ นะครับหนึ่งตัว หก เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ นะครับ สิบ เอ็กซ์ สิบสอง เอ็กซ์ สิบสี่ เอ็กซ์ เช่นกันครับ สิบสี่ เอ็กซ์ สิบสี่ เอ็กซ์ แล้วก็ สิบสี่ เอ็กซ์ เหมือนเดิมนะครับนั่นหมายความว่าค่า strength ไม่มีผลอะไรต่อจำนวนการชาร์จที่เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงนะครับอันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่าถ้า Null Star ชาร์จเหลือศูนย์แล้วสกิล Molecular Prime เวลาฆ่าศัตรูได้เนี่ยมันจะเพิ่มชาร์จขึ้นมาไหมอันนี้ชาร์จนะครับ สิบสี่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์อ่ะเดี๋ยวลองดูแบบใกล้ๆเลยแล้วกันนะ ลิงซ้ายนะฮะ Molecular Prime พุ่งไป โอเค ติดทุกตัวยังทุกตัวแล้วนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะ นี่นะฮะ ไม่ขึ้นนะฮะ ไม่ขึ้น ต่อให้คุณค่าทั้งหมดก็ไม่ขึ้นนะฮะ เพราะว่าชาร์จของ Null Star นั้นได้ถูกใช้ไปจนหมดแล้วนะฮะ นั่นหมายความว่าสกิล Augment นี้จะทำงานได้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีชาร์จ Null Star อยู่อย่างน้อยสุดหนึ่งชาร์จก่อน ถ้าชาร์จ Null Star หมดแล้วนะครับ Augment นี้จะไม่ส่งผลใดทั้งสิ้นต่อสกิล Null Star นะครับ ตามนั้นนะฮะ อ่ะ ทีนี้มาสรุปกันดีกว่านะครับสำหรับ mod ใบนี้เนี่ยถามลุงแมวว่าดีไหมนะครับ ลุงจะบอกเลยสั้นๆเลยนะครับว่า ดีนะครับ ดีมากด้วยนะครับ ถามว่ามันดียังไงนะฮะ ต้องบอกงี้ ปกติโนวาเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ mod อะไรเยอะอยู่แล้วนะฮะ คือถ้าเกิดเป็น speed Nova ก็แค่ทำให้ strength น้อยที่สุดถูกป่ะ แล้วก็เพิ่ม duration ให้เต็มที่เลย ส่วน slow Nova ก็แค่ทำให้ค่า power strength เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป แล้วก็ลง duration ให้เต็มที่ แค่นั้นเองครับ ทีนี้เนี่ยช่อง mod ยังไงก็ต้องเหลือแน่นอนอยู่แล้วสำหรับ Nova ทุกสายนะฮะ Molecular Prime เนี่ยปกติเป็นสกิลที่ Nova นะครับ ไม่ว่าจะสายไหนก็ตามเนี่ยจะต้องใช้เป็นหลักอยู่แล้วก็คือสกิล ulti ของมันนะนะ เพราะฉะนั้นการใส่ mod Augment ไปเนี่ยมันต้องส่งผลแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วถามว่า Null Star Charge เนี่ยมันส่งผลอะไรบ้างนะครับ Null Star Charge อย่างที่รู้ๆกันนะครับ อย่างแรกเลยคือมันสามารถที่จะพุ่งไปโจมตีศัตรูได้ แต่ว่านั่นไม่ใช่ point หลัก เพราะว่าถ้าเกิดเรา strength น้อยเนี่ยไอโจมตีของมันเนี่ยมันแทบจะไม่มีผลความเสียหายอะไรกับศัตรูเลเวลสูงๆเลยนะฮะ แต่แต่แต่สิ่งที่ดีของมันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้นะฮะ บางคนอาจจะไม่รู้นะฮะ อาจจะมองข้ามไปก็คือนี่นะครับ อ่านตรงนี้นะครับ มันบอกว่าทุกๆหนึ่งชาร์จของสกิล Null Star จะช่วยเพิ่มการ absorb damage หรือว่า damage reduction นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อ Null Star หนึ่งลูก นั่นหมายความว่าถ้าคุณมี Null Star นะครับ อยู่ สิบสี่ หรือ สิบห้า ก้อนเนี่ย คุณจะสามารถ absorb damage นะครับที่เข้ามาได้สูงถึง เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ นั่นเป็นอะไรที่ดีงามมากๆ ตรงนี้คือ point หลักนะครับ แล้วปกติคือ Null Star เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่มี Augment ใส่เข้าไปเนี่ย สกิล Null Star เวลาชาร์จหายไปปุ๊บเนี่ย มันจะไม่สามารถกด respawn ได้นะครับ ต้องรอจนกว่าชาร์จมันจะหมดไปเท่านั้นถึงจะสามารถกด recast ได้อีกครั้งหนึ่ง ก็เลยทำให้คนส่วนใหญ่ที่เล่น Nova เนี่ยไม่ค่อยสนใจที่จะใช้งานสกิล Null Star สักเท่าไหร่ รวมถึงตัวลุงแมวด้วยนะฮะ แต่ต่อจากนี้ไปนะครับลุงบอกเลยว่าพอมีความสามารถของ mod Molecular Fission เข้ามา เอ้ย Fission หรือ Fisher วะ เออ Fission เข้ามาเนี่ย จะทำให้ Null Star เนี่ยเป็นสกิลที่จำเป็นจะต้องกดใช้งานมันตลอดเวลานะฮะ คือห้ามให้หายไปเลย คือง่ายๆ คือเข้าไปในด่านปุ๊บ Nova มาถึงปุ๊บ กดสกิลหนึ่งนะก่อนเลย แล้วก็กดสกิลสี่ slow speed มอนอะไรก็ว่าไปนะฮะ พอชาร์จหายปุ๊บฆ่าศัตรูได้หนึ่งตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฆ่า เราฆ่าหรือมันตายเองนะฮะ ชาร์จก็จะเพิ่มขึ้น สอง ชาร์จต่อหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าเราได้รับ buff Absorb Damage มาฟรีๆนะฮะจากสกิล Null Star เลย เพราะฉะนั้นลุงบอกเลยว่า mod ใบนี้เนี่ยคือถ้าเกิดคุณยังคงเล่น Nova สาย Molecular Prime นะ ไม่ว่าจะเป็นสาย speed slow อะไรก็ตามนะ ถ้าไม่ใส่เนี่ยคือบอกเลยว่าโคตรพลาดนะครับ บอกเลยอันนี้ลุงบอกเลย อันนี้พิสูจน์ได้เห็นเลยนะว่าลุงใส่จริงๆนะไม่ได้ขี้โม้นะ อันนี้สาย slow สาย slow สาย slow ก็ใส่เห็นไหม สาย speed ลุงก็ใส่นะฮะ และสุดท้ายสาย Amplify Damage ก็คือไม่ slow ไม่ speed นะฮะ เอาแค่หวังผลให้มันไปเคลือบมอนให้ทำให้มอนมันกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ รับ damage แรงขึ้น สอง เท่า เพราะว่าศัตรูที่โดนสกิล Molecular Prime เคลือบไว้เนี่ย มันจะทำให้ความเสียหายที่โดนรับเข้าไปเนี่ยเพิ่มขึ้นจากปกติ สอง เท่านะครับ ลุงก็ยังใส่เห็นไหม เพราะฉะนั้นลุงว่ายังไงมันก็คือมันดีอะถ้าเกิดยังคงใช้สกิล Molecular Prime อยู่นะไงคุณก็จำเป็นต้องใส่วะอย่างน้อยคือมันได้มาฟรีๆแล้วอะ New Star Absorb Damage อะเข้าใจป่ะ เออ แต่ถ้าเกิดใครไม่ใส่ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ห้ามนะคือเรื่องของคุณแต่ว่าในเมื่อช่องมันเหลือแล้วมันดีทุกอย่างเงี้ยมันไม่ใส่มันมันก็เหมือนแบบว่า มันเขาทำมาแล้วนะเออโอเคสำหรับเนื้อหาสาระทั้งหมดในวิดีโอนี้นะครับ ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ โอเค เดี๋ยวไปไลฟ์ต่อละ บายจ้ะ